อาจารย์ เมียเกิดบ้านเมียเกิด <laughs> คือวะ คือวะ คือ บ้านเมียเกิดเลย หนังหน่อย หนังหน่อยหนังหน่อย หนัง นี่คือจอหน่อย หนังเดนนี่ตัวนี้ หนังเดนนี่ตัวนี้ นี่ แดนภาพยนตร์
ดีว่ะ หนังแดนนี่ว่ะ
หนังเดนนี่
เฮ้ยอีแล้ว อีแล้ว
คนเบิ่งอยู่
อีเลยเป็นไงบ้าง
อีมันไปสู้กับโจรนะสิ
พัฒนาการเด้ ตะกี้ให้พ่อให้แม่มา เห็นบ่ มานั่งขา บ่มีหยังให้เบิ่งกันน่ะ มีมีหนังให้เบิ่งบัดนี้ นี่มีนี่ เออ จะจะ อาหารหมอลำสิตื่นทางนี่เด้อ ไอ้ที่ย่างไปนี่เพื่อเดียวได้ย่างกับมัน ไปสั่น
ยืนยืนทำเป็น